เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
จังหวัดตราดปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2559 ททท.ตราดเผยเทศกาลสงกรานต์จังหวัดตราดยอดจองโรงแรมแล้ว 80% รายงานพิเศษป๋องแป๋มของเก่าสร้างเงินสร้างบ้านสร้างอนาคต ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com จังหวัดตราดปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2559 ป้องกันปัญหาอาชญากรรมเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าจังหวัดตราด เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 เมษายน 2559 ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจน้ำตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสันนิบาตและอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดตราดจำนวน 250 คนออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2559 พร้อมทั้งรองรับฤดูกาลท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดตราดโดยมีพลตำรวจตรีนพรัตน์ลินทพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดนาวาเอกสมรภูมิจันโทผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราเข้าร่วมการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากมักนิยมเดินทางมาพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวทางจังหวัดจึงได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด กองร้อยอาสารักษาดินแดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ร่วมกันป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดยาเสพติดรวมทั้งบุคคลตามหมายจับคดีต่างๆโดยปฏิบัติอย่างเข้มข้นในช่วงระหว่างวันที่ 1-10 เมษายน 2559 รวมทั้งตั้งจุดตรวจจุดสกัดบุคคลยานพาหนะในพื้นที่เสี่ยงเส้นทางที่ล่อแหลมต่อการก่ออาชญากรรมทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตราดททท.ตราดเผยเทศกาลสงกรานต์จังหวัดตราดมียอดจองโรงแรมแล้ว 80% นางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเปิดเผยว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดในช่วงเดือนเมษายน 2559 โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ในขณะนี้มียอดจองห้องพักแล้วกว่า 80% ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าปีนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในจังหวัดตราดเช่นเกาะช้างเกาะกูดจะเป็นกลุ่มครอบครัวเนื่องจากเป็นช่วงปิดภาคเรียนนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ถือว่าการท่องเที่ยวตราดในปีนี้ภาพรวมค่อนข้างดีจากสถิตินักท่องเที่ยวในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจากประเทศเยอรมันเดินทางมาเยอะที่สุดรองลงมาฝรั่งเศสอังกฤษและประเทศแถบสแกนดิเนเวียตามลำดับและยังเป็นกลุ่มครอบครัวอีกเช่นกันซึ่งถือว่าจังหวัดตราดยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ซึ่งจังหวัดตราดนี่จากการที่การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานตราดได้สอบถามไปตามโรงแรมต่างๆบริษัทนำเที่ยวนะคะก็ได้รับทราบว่ามีการจองมาค่อนข้างจะเยอะถึงประมาณ 80% ทีเดียวในการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดตราดโดยเฉพาะเยาวชนกับครอบครัวนะคะจะมีการจองเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะคะ กลุ่มของเยาวชนครอบครัวเหล่านี้ที่เป็นทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะคะปีนี้เรียกว่าการท่องเที่ยวตราดค่อนข้างดีทีเดียวจากการที่เราตรวจสอบสถิตินักท่องเที่ยว 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะจนถึงเข้าเดือนเมษายนที่จะถึงเนี่ยเราก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ มาเที่ยวจังหวัดตราดเรียงลำดับนะคะ อันดับ 1 ก็คือเยอรมัน อันดับ 2 ก็คือฝรั่งเศส อันดับ 3 ก็คือกลุ่มสแกนดิเนเวีย แล้วก็อังกฤษนะคะ ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดตราดมาก แล้วกลุ่มที่เข้ามาจะเป็นกลุ่มครอบครัว แล้วก็มีวันพักเฉลี่ยที่น่าดีใจทีเดียว ปีที่แล้วเขาพัก 10 วัน ปีนี้ก็มีวันพักยาวถึง 20 วันถึง 1 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งก็เรียกว่าจังหวัดตราดเรายังอยู่ในความนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ป๋องแป๋งของเก่าสร้างเงินสร้างบ้านนายอำนวยวงทองอายุ 57 ปีชาวบ้านบ้านไปคลองตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดหรือป๋องแป๋งชื่อที่ติดอยู่ข้างรถคู่ใจสภาพเก่ากว่า 40 ปีที่ผู้คนทั่วไปคุ้นเคยชินตาคือป๋องแป๋งรับซื้อของเก่านายอำนวยประกอบอาชีพซื้อของเก่ามานานกว่า 40 ปีแล้วสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างยาวนานจนปัจจุบันมีบ้านหลังใหญ่สวนยางในตำบลท่ากลุ่มกว่า 30 ไร่และสวนผลไม้อีก1ไร่ซึ่งทั้งหมดได้มาจากการเก็บของเก่าขายปัจจุบันนายอำนวยต้องประสบปัญหาเนื่องจากราคาของเก่าที่รับซื้อมาทุกชนิดลดลงเช่นเหล็กเหลือกิโลกรัมละ2 บาททองเหลืองกิโลกรัมละ50 บาททองแดงกิโลกรัมละ100 บาทถุงพลาสติกกิโลกรัมละ4 บาทกระดาษกิโลกรัมละ2 บาท นอกจากนี้ป๋องแปงยังรับแลกธนบัตรที่ชำรุดหรือขาดอีกด้วยโดยจะขับมาจากอำเภอเมืองตราดมารับซื้อของเก่าที่อำเภอคลองใหญ่เป็นหลักเนื่องจากมีขาประจำที่รับซื้ออยู่แล้วขณะที่การรับซื้อของเก่าในอำเภอเมืองตราดนั้นได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่อำเภอคลองใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญคือราคาที่รับซื้อนั้นได้กำไรมากกว่าการรับซื้อของเก่าในอำเภอเมืองตราดหลายเท่าและจะรับซื้อของเก่าประมาณ 3-4 วันหรือของเต็มรถก็จะเดินทางกลับไปขายให้กับพ่อค้าอีกทอดหนึ่งในอำเภอเมืองตราดนี่คือการสร้างทางป๋องแปงของเก่าที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับนายอำนวยวงทองมาจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้มาตามถนนยังมาลาดยางอ่ะสายจังหวัดตราดคลองใหญ่อ่ะ
อืม
มาเรือพินโยโยนพินโยยานสมัยก่อนน่ะแหละ
อืม ประมาณคิดได้ไหมประมาณกี่ปีแล้วฮะ
มันเรา40 กว่าปีอ่ะ
40 กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงฮะรายได้ดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็พอเลี้ยงตัวได้ลูกเต้าก็เรียนสำเร็จปริญญาทำงานบริษัทอยู่กรุงเทพกันเช็ด
อืม แล้วตอนนี้เหล็ก ราคาดีไหมฮะ
เหล็กไม่ดีตอนนี้ราคาตกต่ำต่างมันลงเนี่ยเหล็กก็เหลือกิโล2 บาทอ่ะ ขายได้3 บาทอ่ะราคาไม่ดีเหล็กของเก่าอ่ะแต่เราก็ซื้อถูกกำไรเหมือนเดิม
อืม แล้วตอนนี้ทองเหลืองพลาสติกอะไรพวกนี้อะ
ทองเหลืองก็ลงพลาสติกก็ลงไอ้ทองแดงก็ลง
ทองเหลืองนี่โลละเท่าไหร่ฮะ
ทองเหลืองก็เหลือกิโล60 กว่าบาทตอนนี้ก่อนนั้นขาย100 กว่าบาทอ่ะ
แล้วพลาสติกอะฮะ
พลาสติกก็4 บาท 5 บาทเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมาซื้อที่ของใหญ่มี
3 วันกลับอ่ะ
3 วันกลับนะฮะมีขาประ
เมื่อมาค้างคืนอ่ะ
จำขายเยอะไหมฮะ
มีขายประจำขายให้ นอนบ้านเพื่อนช่างสิงห์เนี่ย
แล้วเป็นไงชีวิตดีขึ้นไม่มีบ้านช่องบ้านอะไรเป็นตัวเองเยอะนะ
ก็เราเป็นพ่อค้าก็ดีเหมือนเดิม ก็ของถูกเราก็ซื้อถูกแต่กำไรเท่าเดิม
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดนำถวายคำสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 เมษายน 2559 ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลตราดนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาถผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดพร้อมข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ร่วมถวายคำสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2559 สำหรับกิจกรรมวันนี้จัดขึ้นโดยชมรมจริยธรรมและพัฒนาโรงพยาบาลตราดเพื่อให้ข้าราชการพนักงานโรงพยาบาลตราดได้ตระหนักถึงเกียรติหน้าที่ความสามัคคีความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคุณสมบัติของข้าราชการที่ต้องพึงปฏิบัติตนให้เป็นข้าราชการที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเยื่องพยุคลบาท และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาและตามแนวทางในพระบรมราโชวาทอันเป็นภาพลักษณ์ทัศนคติของประชาชนที่มีต่อข้าราชการให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากเสร็จพิธีในช่วงเช้าแล้วเวลา 14 นาฬิกาบริเวณห้องสุขาตึกอุบัติเหตุนายแพทย์จรัสวสุธาดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาถผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดร่วมกันทำความสะอาดส้วมตามนโยบายล้างส้วมพร้อมกันทั่วประเทศของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐาน HAA สะอาดเพียงพอและปลอดภัยโดยเฉพาะห้องสุขาผู้ป่วยนอกที่มีประชาชนใช้บริการจำนวนมากทั้งนี้การทำความสะอาดจะเน้นไปที่ 3 จุดอันตรายคือที่จับฉีดชำระพื้นห้องส้วมที่นั่งรองส้วม และ 4 จุดเสี่ยงคือก๊อกน้ำที่กดน้ำที่กดน้ำของโถส้วมก่อนประตูห้องส้วม จังหวัดตราดให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเดือนเมษายน 2559 พื้นที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดกำหนดออกให้บริการโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำเดือนเมษายน 2559 ในวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2559 ณ ศาลาการประเรียนวัดสลักเพชรหมู่ที่ 5 ตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างโดยนำบริการของหน่วยงานราชการกระทรวงต่างๆไปให้บริการประชาชนทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอพร้อมกับให้บริการตรวจสุขภาพรักษาพยาบาลเบื้องต้นปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพและป้องกันโรคต่างๆจ่ายยาสามัญประจำบ้านให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมและป้องกันโรคต่างๆให้บริการทำหมันสุนัขแมวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแจกพันธุ์พืชกล้าไม้กิจกรรมสำหรับเด็กเกมและแจกขนมของเล่นมีเอกสารแผ่นพับความรู้ต่างๆมอบให้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลเกาะช้างใต้และพื้นที่ใกล้เคียงร่วมรับบริการจังหวัดเคลื่อนที่และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวพบปะผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและระดับอำเภอโดยพร้อมเพรียงกัน